สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง สิ้นลาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
แผ่นดินอันกว้างใหญ่ของหมู่บ้านควนโสอำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา เมื่อก่อนนี้แทบทุกตารางเมตรจะเป็นผืนนาและสวนยาง ซึ่งก็มิได้แตกต่างไปจากท้องถิ่นอื่นๆของแดนใต้มากนัก ในทุ่งนาเหล่านั้นกระจัดกระจายไปด้วยต้นตาลต้นลานตลอดจนทิวเขาที่ตั้งตระหง่านอย่างมั่นคงมาชั่วนาตาปีประดับเป็นฉากอยู่เบื้องหลัง ในส่วนที่ไม่เหมือนกับท้องที่อื่นๆ ก็ตรงท้องทุ่งนาบ้านควนโสแห่งนี้ ยังมีต้นตาลเฒ่ายืนโดดเดี่ยวอยู่กลางนาต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รับรู้และครั่นคร้ามของผู้คนในถิ่นแถบนี้ว่าตาลใหญ่ต้นนี้มีผีสิง ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยเคยนำวัวควายไปปล่อยให้กินหญ้าบริเวณนี้ ขณะเฝ้าฝูงวัวอยู่ผีร้ายได้จำแลงกายออกมาหลอกหลอนผู้คน ขับไล่คนเลี้ยงวัวให้หนีกระเจิดกระเจิงกลับไปนอนจับไข้หัวโกรนที่บ้านมาแล้วหลายต่อหลายราย จนบรรดาชาวบ้านต่างพากันเข็ดขยาดไปตามๆกัน เด็กชายหมีอายุ 12 ปีเศษนิสัยแก่นแก้วแก่แดด ไม่กลัวใครคำพูดคำจาหยาบกระด้างระคายหู พูดมึงกูกับทุกคนไม่เว้นแม้กระทั่งพ่อแม่ของตัวเอง จนเป็นที่อิจฉาระอาใจของพ่อแม่ญาติพี่น้องและชาวบ้านทุกคนที่เข้ามาใกล้ชิดด้วย แต่พ้นจากเรื่องเหล่านี้ไปแล้วเด็กชายหมีก็ไม่มีเรื่องราวอันใดให้ใครๆต้องหนักใจอีก ประการสำคัญเด็กชายหมีไม่ได้เกรงกลัวผีที่ต้นตาลเลยแม้แต่น้อย เขาไม่ชอบเรียนหนังสือพ่อแม่จึงมอบหน้าที่ให้เลี้ยงวัวฝูงหนึ่ง ซึ่งเป็นภารกิจที่ถูกใจเจ้าหมีมาก เพราะนอกจากจะไม่ต้องไปโรงเรียนอันแสนจะน่าเบื่อหน่ายตามความคิดของเขาแล้ว ยังได้ไปนอนเฝ้าฝูงวัวอยู่กลางท้องนา โดยไม่ต้องทำงานทำการอะไรให้เหน็ดเหนื่อยวุ่นวายอย่างสบายอารมณ์ และเขาก็จะได้ชักชวนเพื่อนๆกลุ่มเด็กเลี้ยงวัวด้วยกันไปจับจิ้งหรีด เอามากัดแข่งขันกันอย่างสนุกสนานอีกด้วย เช้าวันนี้หลังจากกินข้าวอิ่มแล้ว เจ้าหมีกับเพื่อนๆหลายคน พร้อมต้อนวัวคนละฝูงออกไปปล่อยให้กินซังข้าวแห้งที่กลางทุ่งนาแล้ว ก่อนไปแม่ของเขาเตรียมข้าวห่อมื้อกลางวันไว้ให้ เจ้าหมีเอาผ้าขาวม้าผูกทำเป็นพกใส่ห่อข้าวไว้ข้างใน แล้วสะพายขึ้นบ่าเตรียมออกเดินทางได้ยินเสียงพ่อตะโกนไล่หลังว่า เอ็งอย่าเอาวัวไปปล่อยใกล้ๆต้นตาลนั่นละไอ้หมี เดี๋ยวผีเฒ่าจะหลอกเอา พ่อเตือนเพราะรู้ดีว่าลูกชายจอมแก่นของแกไม่กลัวเกรงอะไร และชอบทำแต่เรื่องแผลงๆอยู่เสมอ โอ๊ยกูไม่กลัวมันหรอกพ่อ เจ้าหมีพูดอย่างไม่ใส่ใจ ให้มันมาหลอกกูทีเถอะว่ากูอยากเจอผีอยู่พอดี เจ้าหมีหัวเราะพูดจาท้าทายทั้งยังพูดคำว่ากูกับพ่อของตัวเองอย่างชินปากเสียด้วย เออเองทำอวดเก่งไปเถอะ เดี๋ยวจับไข้หัวโกรนขึ้นมาแล้วอย่ามาร้องให้ข้าช่วยก็แล้วกัน ไม่ต้องห่วงกูหรอกพ่อ กูบอกแล้วว่าไม่กลัวผี ไม่เป็นไข้หัวโกรนหรอกน่า เขายังตอบเล่นลิ้นเหมือนเห็นเป็นเรื่องสนุกก่อนลอยหน้าพยับพเยิดบุยไปกับเพื่อนร่วมคณะ ชวนกันต้อนฝูงวัวออกสู่ท้องทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ผืนนาอันโล่งกว้างของบ้านควนโส ฤดูกาลนั้นท้องฟ้าโปร่งใสแดดร้อนจัดจ้านโชคดีที่ยังมีลมทุ่งพัดระรวย จึงพอบรรเทาความร้อนอบอ้าวลงไปได้มาก พวกเด็กๆเนื้อตัวดำกร้านช่วยกันไล่ต้อนฝูงวัวลุยทุ่งฝ่าเปลวแดดที่ร้อนระยับจนเหงื่อไหลพร่างพรู ครั้นเมื่อมีลมทุ่งพัดโชยมากระทบถูกเนื้อตัวที่เต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อนั้น พวกเขาก็ได้สัมผัสกับความเย็นของสายลมจนรู้สึกสดชื่นระรื่นใจ เสียงตะโกนไล่วัวดังโหวกเวกก้องมาจนถึงต้นตาลใหญ่ เพื่อนๆของเจ้าหมีพากันต้อนฝูงวัวเลี่ยงไปทางอื่นเสียเพราะต่างก็ไม่กล้าที่จะอยู่บริเวณนี้นานนัก ส่วนเจ้าหมีหาได้สนใจใยดีไม่ เขาปล่อยให้วัวกินหญ้าเล็มซังข้าวแห้งใกล้ๆต้นตาลผีสิงนั่นเอง มิหนำซ้ำยังออกท่าออกทางว่าจะล้มตัวลงนอนพักที่ใต้ต้นตาลใหญ่แผ่กิ่งใบกว้างขวางต้นนี้เสียอีกด้วย หมู่เพื่อนร่วมขบวนเห็นดังนั้นรู้ดีว่าอะไรจะบังเกิดขึ้นบ้างก็เป็นห่วงเจ้าหมี จึงช่วยกันพูดชักชวนให้เขาต้อนฝูงวัวผ่านไปให้พ้นบริเวณนั้นเสียอีกสักหน่อยพอได้พ้นภัยก็ยังดี แต่เด็กนิสัยแก่นแก้วดื้อรั้นอย่างเจ้าหมีมีหรือจะเชื่อเขากลับตอบสวนออกมาว่า กูไม่กลัวหรอก พวกมึงไปไหนก็ไปกันเถอะไม่ต้องห่วงกู เจ้าหมียังดึงดันตามนิสัยดื้อรั้นถาวรดั้งเดิมของตัวทำเอาเพื่อนๆอับจนปัญญา จะต่อล้อต่อเถียงอยู่อีกก็คงไม่เป็นมรรคเป็นผลอะไร อีกอย่างยิ่งช้าเชือนอยู่เท่าไหร่ก็จะยิ่งสาย วัวจะพลอยได้กินหญ้าชาหิวโหยเอา พอเพื่อนๆต้อนวัวของพวกเขาจากไปจนหมดเจ้าหมีก็จัดแจงแก้ผ้าขาวมาเอาห่อข้าวที่แม่จัดเตรียมให้ออกมาวางไว้ใกล้ตัว ก่อนม้วนผ้าขาวมาลวกๆทำเป็นหมอนหนุนหัวหันไปดูฝูงวัวเล็มหญ้าอยู่ตรงคันนา บ้างก็งับซังข้าวแห้งกระชากเข้าปากเคี้ยวเอื้องอยู่อย่างเพลิดเพลิน ลมทุ่งพัดระรวยมาเจ้าหมีเอนตัวลงนอน แล้วผล็อยหลับไปในแทบจะทันทีที่หัวถึงหมอนผ้าขาวม้า ใต้โคนต้นตาลที่เชื่อกันว่ามีผีสิงดูร้ายอย่างสบายอารมณ์ ตะวันคล้อยแล้วต้นตาลใหญ่สูงลิบลิ่วทอดเงามาทางทิศตะวันออกเหยียดยาว เสียงโครกครากดังมาจากในท้องของเจ้าหมี เขาตื่นเต็มที่แล้วพร้อมๆกับความหิวแหงนหน้าขึ้นดูดวงตะวันแวบหนึ่ง ก่อนจะคว้าห่อข้าวที่แม่จัดมาให้แก้ออกกินด้วยความเคยชินโดยไม่ต้องล้างหน้าบ้วนปากให้เสียเวลา แม่ของเจ้าหมีห่อข้าวด้วยใบบอนมาให้ห่อใหญ่ มีปลาแห้งกับน้ำพริกมะขามของโปรด เจ้าหมีเปิบข้าวเข้าปากอย่างมูมมามตามประสาดูกินน่าอร่อย สองตาเหลียวไปมองฝูงวัวอยู่เป็นระยะอย่างรวดเร็ว ตามความคุ้นเคยก็รู้ได้ว่าพวกวัวทั้งฝูงยังอยู่กันครบทุกตัว บางตัวยังกินหญ้าอยู่ไม่รู้จักอิ่มบางตัวนอนเคี้ยว เอื้องชูคอรับลมตามประสาวัว พวกนี้คงจะอิ่มกันแล้ว เจ้าหมีคิดพลางเปิบข้าวใส่ปากพลางอย่างเจริญอาหาร หวนนึกถึงเรื่องผีประจำต้นตาลนี้เห็นใครต่อใครพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดุร้ายนักกลางวันแสกๆยังหลอกไม่เว้น แต่บัดนี้ตัวเองหลับสบายไปตื่นใหญ่ที่ใต้ต้นตาลนี้จนกินข้าวอิ่มอีกมื้อหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่เห็นมีโผล่ออกมาสักตัว หรือว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่พวกผู้ใหญ่กุขึ้นมาหลอกเด็กเล่าเอาฮากันเท่านั้น คิดพลางกินไปพลางกระทั่งข้าวหมดห่อจึงเดินไปวักน้ำในแอ่งใกล้ๆขึ้นมาดื่มกินและลูบเนื้อลูบตัว พอดีเวลานั้นลมทุ่งโชยพัดทำให้รู้สึกเย็นสบายกายยิ่งนัก เขาชะเง้อดูไปที่ไกลตาเห็นเพื่อนๆนั่งยองๆก้มบ้างเงยบ้างสาละวนกันอยู่คงกำลังจับจิ้งหรีดกัน เจ้าหมีตั้งใจว่ารออีกสักครู่พอให้ข้าวย่อยสบายท้องดีแล้ว ก็จะตามเพื่อนไปจับจิ้งหรีดด้วย เมื่อหันกลับมาที่โคนต้นตาลเขาก็เห็นใครคนหนึ่งรูปกายสูงใหญ่ ตัวดำทะมึนไม่ใส่เสื้อนุ่งแต่ผ้าสรงเก่าๆที่หัวโพกไว้ด้วยผ้าลายตามหมากรุกยืนพิงโคนต้นตาลแต่สองตานั้นโปนถลนแดงจ้องเขม็งมายังเจ้าหมีอย่างกระทันหัน เจ้าหมีสะดุ้งนิดหนึ่งก่อนจะปรับตัวอยู่ในอาการปกติตามเดิม ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมาเจ้าหมีก็ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว และก็แน่นอนเขามิได้เกรงกลัวต่อชายแปลกหน้าสูงใหญ่ ตัวดำคล้ำผู้นี้แต่อย่างใด ยิ่งมายืนจ้องหน้าเขาแบบไม่เป็นมิตรแบบนี้ด้วยแล้ว เจ้าหมียิ่งไม่ยอมอ่อนข้อให้แน่ มึงเป็นใครมายืนจ้องหน้ากูทำไม เจ้าหมีเริ่มตะคอกเข้าใส่ก่อนทันที ข้าเป็นผีนะสิ ไอเด็กเมื่อวานซืนอย่างแกไม่รู้หรือไง ดวงตาที่แดงก่ำปานเปลวไฟฉายแววดุร้าย น่าหวั่นกลัวจับจ้องมองเจ้าหมีไม่ลดละ กลัวทำไมมึงเป็นผีกูเป็นคน ทำไมกูต้องกลัวมึง เด็กแก่แดดตอบอย่างผู้ใหญ่ใจนักเลงเหมือนไม่เห็นชายร่างดำทะมึนสูงใหญ่นั้นอยู่ในสายตา สร้างความขัดเคืองใจให้เจ้าของร่างนั้นยิ่งนัก มันจึงตะคอกใส่เด็กแก่แดดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ที่แถวนี้เป็นที่ของข้าเจ้าเด็กเลี้ยงวัวอย่ามาทำปากดี ยิ่งพูดเจ้าของร่างใหญ่นั้นก็ยิ่งโกรธกริ้วหนักขึ้น ที่ของมึงเมื่อไหร่ใครให้มึง นี่เป็นที่ของทุกคน เจ้าหมีมือเท้าสะเอวยืนจังก้าลอยหน้าลอยตาเถียงคำไม่ตกฟากท่าทางยียวน ต้นตาลนี้ก็ของข้าไม่ให้เจ้ามานอนเล่น ผีร่างใหญ่ตวาดลั่น มึงมาปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเที่ยวทึกทักว่าเป็นของมึง เจ้าหมีเถียงหัวชนฝาไม่เกรงกลัวผีร้ายแม้แต่น้อยผีจนปัญญาจะโต้เถียงจึงพูดขึ้นว่า ไอเด็กหัวรั้นเอ็งไม่กลัวข้าแน่หรือ กลัวอะไรถ้ามึงเป็นผีจริงทำไมไม่หลอกกู หรือว่ามึงเป็นผีปลอม เด็กเลี้ยงวัวจอมแก่นพูดตีรวนท้าทาย ผีใหญ่โมโหมากจนเกินจะกลั้นจึงตั้งท่ายกมือขึ้นป้องหน้าหลอกแล้ว ทำท่าส่ายหัวไปมา เจ้าหมีเห็นดังนั้นก็ทำท่าล้อเลียนตามอย่าง ผีเฝ้าต้นตาลจึงเปลี่ยนท่ายกสองมือขึ้นมาปลิ้นเปลือกตาจนเห็นตาแดงก่ำถลนออกมานอกเบ้าก่อนยืดตัวส่ายโยกเยกไปมา เจ้าหมีก็ปลิ้นตาตัวเองบ้างแล้วทำตัวส่ายงนเงียล้อเลียนผีอย่างสนุกสนาน ผีใหญ่ยิ่งโมโหจนตัวสั่นที่เห็นเด็กไม่เกรงกลัวจึงเปลี่ยนท่ามาแลบลิ้นใส่ เจ้าหมีเห็นดังนั้นก็รีบเปลี่ยนท่าหันมาแลบลิ้นใส่ให้ผีบ้าง ทำให้ผีใหญ่โมโหสุดเหวี่ยงดันลิ้นตัวเองออกมาเรื่อยๆจนกระทั่งปลายลิ้นห้อยลงมาแต่สะดือ แต่ก็หาได้สร้างความหวาดหวั่นให้เกิดแก่เจ้าหมีแม้เพียงสักนิดก็หาไม่ เขากลับเห็นเป็นเรื่องสนุกทั้งพยายามแลบลิ้นให้ยาวตามทั้งที่รู้อยู่ว่าไม่สามารถทำได้อย่างผี ในที่สุดจึงร้องบอกกับผีว่า เอ้ยกูเชื่อแล้วว่ามึงเป็นผีแต่มึงตัวใหญ่อย่าเอาเปรียบเด็กสิ ช่วยหดลิ้นเข้าไปหน่อยกูทำยาวๆแบบมึงไม่ได้หรอก ผีใหญ่ได้ยินอย่างนั้นเข้าพานโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง จนปัญญาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้เด็กแก่แดดกลัวดี นึกได้ท่าไม้ตายสุดท้ายคงจะมีท่านี้เท่านั้นที่จะทำให้เจ้าเด็กบ้าคนนี้กลัวได้เป็นแน่ ผีใหญ่จึงยืดร่างดำทะมึนของตนขึ้นสูงย่งเทียมยอดตาล แต่อนิจจาเจ้าเด็กจอมทะเล้นไม่ได้หวั่นไหวหรือกลัวเกรงแม้แต่น้อย เขากลับพยายามยืดตัวตามผีแต่ไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไหร่เจ้าหมีก็ยืดตัวให้สูงตามผีไม่ได้อยู่นั่นเอง เจ้าหมีนึกโมโหตัวเองขึ้นมาบ้างแล้วหรือเพราะว่ามันยังเด็กอยู่จึงยืดตัวได้ไม่สูงเท่าต้นตาลเหมือนผีตนนั้น แต่ด้วยความที่เป็นเด็กแก่นแก้วจึงทำกระล่อนพูดกับผีขึ้นว่า เฮ้ยไอ้ผีใหญ่ตัวดำ ถึงทำท่าไหนกูก็ไม่กลัวมึงหรอก แน่จริงมึงก็หดตัวลงมาอีกสิทำอย่างนี้เอาเปรียบเด็กนี่หว่า ผีใหญ่สุดแค้นเคืองนี่ถ้ามันยังเป็นคนอยู่คงคลั่งแค้นจนน้ำหูน้ำตาไหลและอกแตกตายเป็นแน่ จึงได้แต่ยืนส่ายหัวอย่างอับจนปัญญาไม่มีท่าที่จะงัดเอามาหลอกเด็กเลี้ยงวัวคนนี้ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะไม่ว่ามันจะทำอย่างไรเจ้าเด็กแก่แดดก็ไม่กลัวเตลิดหนีไปไม่เหลียว หลังเหมือนคนอื่นๆ ที่เคยถูกมันหลอกมาแล้วทุกราย บังเกิดเป็นความท้อแท้จนไม่อยากจะหลอกหลอนมนุษย์หน้าไหนอีกต่อไปแล้ว ไม่เอาแล้วโว้ยไม่หลอกแล้ว ผีใหญ่พูดออกมาอย่างอ่อนล้าโรยแรง ข้าหมดปัญญาจะหลอกเจ้าแล้ว ขอยอมแพ้แต่บัดนี้จะไม่ขอหลอกใครอีก ผีใหญ่พูดออกมาอย่างท้อแท้หมดอาลัยตายอยาก และแล้วร่างอันใหญ่โตของมันก็ค่อยๆเลือนหายไปเหมือนกลุ่มควันถูกสายลมพัดพา หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นกระทั่งถึงวันนี้ ไม่เคยปรากฏว่ามีผีต้นตาลออกมาหลอกหลอนใครอีกเลย เรื่องราวเหล่านี้ก็ค่อยๆถูกลืมเลือนหายไปในที่สุด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องโหลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ